สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับคลิปวิดีโอนะคะที่จะแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The Geometer's Sketchpad นะคะผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะวิธีการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ให้มีพื้นที่เท่ากับรูปที่กำหนด นะคะ ซึ่งในที่นี้สมมุติว่าถ้าเขากำหนดเป็นรูปวงกลมนะคะกำหนดเป็นพื้นที่รูปวงกลมให้เรานะคะ แล้วเราอยากจะสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ให้มีพื้นที่เท่ากับรูปวงกลมที่เขากำหนดให้พอดีเนี่ย เราจะมีวิธีการสร้างอย่างไรนะคะ ในการสร้างนะคะเราก็จำเป็นต้องคำนวณนะคะว่าด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมันควรจะยาวเท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีการคำนวณเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยค่ะ สมมุติว่าในที่นี้นะคะ เราต้องการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเนี่ยให้มีพื้นที่เท่ากับ A นะคะ โดยเจ้า A ตัวนี้ก็คือพื้นที่ที่เขากำหนดให้นะคะ ไม่ว่าจะกำหนดเป็นพื้นที่วงกลม เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อะไรก็ตาม วิธีการคำนวณก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้นะคะ ความรู้ที่เราจะต้องหยิบมาใช้ก็คือว่า รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า มันมีพื้นที่คำนวณอย่างไรนะคะ ปกติเวลาเราคำนวณพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เราก็จะใช้หนึ่งส่วนสองคูณความยาวฐานคูณความสูงใช่ไหมคะ ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ เราสามารถเอาความยาวด้านเนี่ยมาคำนวณหาพื้นที่ได้จากสูตรนี้ค่ะ สูตรก็คือ square root สามส่วนสี่คูณกับด้านยกกำลังสอง นะคะ ทีนี้เราต้องการให้เจ้าพื้นที่รูปสามเหลี่ยมตัวนี้เนี่ยไปมีพื้นที่เท่ากับ A เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งสมการได้เลยค่ะว่า square root สามส่วนสี่คูณด้านยกกำลังสองมีค่าเท่ากับพื้นที่ที่กำหนดให้ก็คือ A จากนั้นแก้สมการหาค่า d ตัวนี้ค่ะ นะคะ เราก็แก้สมการได้ว่า d กำลังสองก็เท่ากับสี่คูณ a หารด้วย square root สาม เพราะฉะนั้น d ของเราก็คือ square root สี่คูณ a หารด้วย square root สามนะคะ จากนั้นเราก็นำสูตรนี้นะคะไปสร้างรูป สามเหลี่ยมด้านเท่า มันก็จะทำให้รูปที่เราสร้างขึ้นมานั้น มีพื้นที่เท่ากับรูปที่เขากำหนดให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสร้างด้วยโปรแกรม จี เอส พี กันค่ะ สมมุตินะคะว่าตอนนี้นะคะเรามีรูปวงกลมอยู่รูปหนึ่งนะคะเราวัดพื้นที่ของรูปวงกลมนี้ได้ประมาณ สิบเก้า กว่าๆนะคะทีนี้เราจะสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าให้มีพื้นที่เท่ากับรูปวงกลมนี้นะคะเราก็ใช้การคำนวณหาความยาวด้านจากสูตรเมื่อกี้นี้ได้เลยนะคะก็ไปที่เมนูจำนวนนะคะเลือกคำนวณนะคะเราจะคำนวณอะไรคะเราจะคำนวณนะคะ square root นะคะสี่คูณกับพื้นที่ที่ต้องการใช่ไหมคะแล้วก็หารด้วยอะไรเอ่ยหารด้วย square root สามค่ะนะคะเราก็จะได้นี่นะคะนี่เราก็จะได้ความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่เราต้องการสร้างนะคะจากนั้นเราจะสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะก็ลงจุดอิสระมาหนึ่งจุดนะคะแล้วก็เลือกความยาวที่เราคำนวณไว้เมื่อกี้นี้นะคะเราเลือกจุดนะคะเลือกความยาวไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลมนะคะที่สร้างจากจุดศูนย์กลางแล้วก็รัศมีนะคะนี่เราได้วงกลมออกมาแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็สร้างนะคะส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวเท่ากับรัศมีนี่แบบนี้นะคะเจ้ารัศมีนี้ก็จะมีความยาวเท่ากับ หกจุดหกสี่ นะคะก็คือความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่ต้องการนะคะจากนั้นเราจะทำการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะเราอาจจะสร้างง่ายๆนะคะก็เลือกจุดหมุนนะคะก็ดับเบิลคลิกจุดนี้นะคะกำหนดจุดศูนย์กลางของการหมุนนะคะแล้วก็หมุนด้านกับจุดนี้นะคะไปที่เมนูการแปลงเลือกหมุนนะคะมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าคือหกสิบองศาเราก็หมุนไปหกสิบองศานะคะจากนั้นเราก็สร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อมระหว่างจุดสองจุดนี้นะคะและเราก็ทำการซ่อนวงกลมวงนี้นี่เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมนะคะกำหนดชื่อนิดนึงนะคะสมมุติเป็นสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะอลองวัดพื้นที่สักนิดนึงนะคะก็ไปที่เมนูการสร้างเลือกบริเวณภายในรูปสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็ไปเมนูการวัดนะคะเลือกพื้นที่นะคะนี่เราจะได้พื้นที่ออกมานะคะ ดูซิว่ามันเท่ากันจริงไหมนะคะเราจะเห็นว่า พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะกับพื้นที่ของรูปวงกลมเท่ากันพอดีเลย นะคะทีนี้สมมุติว่าถ้าเราลองนะคะปรับขนาดของวงกลมนี่ปรับขนาดของวงกลมเห็นไหมคะ พื้นที่ก็ยังคงเท่ากันอยู่นะคะไม่ว่าเราจะปรับวงกลมนี้ให้มีขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่นะคะพื้นที่ของวงกลมวงนี้กับพื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านเท่านี้ก็จะยังคงเท่ากันเสมอ นะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะก็คงจะเป็นประโยชน์นะคะกับผู้ที่กำลังศึกษานะคะโปรแกรม จี เอส พี กันอยู่นะคะหากชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะที่ช่อง NuPenDekDee นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆที่จะนำเสนอถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ